Cover เหมือนขั้นเทพ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์นีเวีย
ต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่ The Cover เหมือนขั้นเทพนะฮะเราไปพบกับผู้แข่งขันท่านต่อไปในรอบศึกชิงบัลลังก์นี้นะฮะเป็นคนที่สองแล้วนะฮะไปพบกับคุณต้นกับเพลงลมเพลมพัด
ลมเพลมพัด ร้องขับขานเป็นลำน้ำว่าพี่นี้เป็นคนจรมาจากดินแดนดามควานมาหาความรักแม่คนงาม แค่อยากให้เจ้ารับรู้เพียงอยากให้เจ้ารับฟัง แค่อยากให้เจ้ารับรู้เพียงอยากให้เจ้ารับฟัง พี่สร้างศิลปะศิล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 ปะเนื้อตัวหม่อมแม่มผมยาวรุ่งนังจะเดินไปไหนไรคนสนใจ แค่อยากให้เจ้ารับรู้เพียงอยากให้เจ้ารับฟัง ลมเพลมพัดชัยโกหกบทเพลงกับขานที่ยาวไกล และสะดูดีความจน แค่อยากให้เจ้ารับรู้เพียงอยากให้ เจ้ารับ ฟัง
คุณต้นกับเพลงลมเพลมพัดเชิญครับคุณต้นวันนี้ใส่เต็มเหมือนกันนะ
โอ้โห
เพลงนี้พอตั้งใจมากมันจะไม่พลิ้ว
อืม
เป็นเน้นทุกคำ
อืม
โดยแต่โดยโดยพลังโดยความเคยชินอะไรต่างๆมาถึงรอบลึกๆนี่เขาได้แล้วไม่ตื่นเต้นแล้วแต่ว่าไปเน้นคำมากไปมันเลยไม่พลิ้ว
การตีโจทย์เพลงลมเพลมพัดเนี่ยจะเป็นเรื่องซึ่งมันเกี่ยวกับการพร่ำพรรณนา มันมีบางคำที่มันฟังแล้วมันค่อนข้างรู้สึกว่ามันควรจะไปไปอยู่ในเพลงเร็ว แต่ถามว่าร้องดีไหมร้องดีเพี้ยนไหมไม่เพี้ยนเอามีนิดหน่อยตรงตรงคำว่าศิลปะศิลศิลตรงนี้มันจะมี drop ลงนิดหนึ่ง นะฮะ
ดูต้นลมเกือบหมดเนาะเพราะต้นเค้นออกมานะคะพอมันแบบลมมันจะหมดมันกลายเป็นแห่ แห่มันมีนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโดยแล้วโดยรวมพลังของคุณดีค่ะ
เอาละครับกรรมการทั้งสามท่านคิดว่าคุณต้น เหมือนหรือไม่เหมือนครับ กดครับ ไม่เหมือนครับ
แต่ร้องดี
ขอบคุณครับคุณต้นคร
แต่ร้องัดี
บผมมีอะไรอยากจะ
ผมว่า
ไปเค้นอะ
กล่าว
อืม
ก็ขอบคุณอาจารย์ทุกๆท่านแล้วกันนะฮะ
ครับ
แล้วผมกลับไปผมก็จะ กลับไป เป็นคุณแม่ขอร้อง
ตัดผม
ไว้ ขอบคุณครับคุณต้นครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
แหม ฝากมุกส่งท้ายเบาๆเราไปพบกับผู้แข่งขันท่านที่สามนะฮะนั่นก็คือคุณแอดกับเพลงลัง
นึกถึงวันที่ฉันยังเดิน จาก บ้านเกิด มีลางหนึ่งใบใส่ ความหวังไว้เต็มลัง ยำเท้าถึงชานชลา ตีตัวรถไฟ ขึ้นกทม แล้วรถไฟก็พาฉัน พาวันสู่หนทางที่ฉันไม่รู้ ได้ เวลแต่รถไฟ กำลังใจลอยให้ตามลม
คุณแอดกับเพลงลังคร
ครับขอบัคุณครับ
บ โหตัวตัวเล็กๆอย่างนี้แต่พลังเสียงนี่โอ้เยอะเหมือนกันนะแต่เมื่อกี้พี่ปิงเขามองคุณใหญ่เลยเขาต้องมีคำถามอะไรถามคุณแน่พี่ปิงเชิญฮะ
อ่าครับ มึงมองอะไร
มองอะไรครับมองตลอด
มองดูป้ายชานชาลาครับว่าตรงไหนที่จะไปหาความฝันได้
อ๋อ
แหมไม่ต้องมองไกลถ้าป้ายชลาอยู่นี่
แต่ร้องดีจริงนะฮะ feeling อารมณ์และอยู่อยู่ในอยู่ในตัวตนของมาลีฮวนน่าไม่หลุดแม้กระทั่งเรื่องของคำร้องแล้วก็อารมณ์
ภาษาของคุณคำของคุณเวลาที่จะร้องออกมานะฮะอาจจะเสียงมันสูงขึ้นไปหน่อยก็ไม่รู้ว่าแต่ว่าอย่างที่บอกพลังเสียงหรืออารมณ์มันได้หมดเลยแต่ภาษาคุณอ่ะยังไม่ค่อยค่อยชัดเท่าไหร่
ก็คงต่อเนื่องจากคุณท็อปนะครับถ้าภาษาคำได้ถ้ามีบาดแผลในหัวใจจริงๆเสียงที่ออกมาจะมันมีเป็นเสียงสะอื้นที่เคล้าด้วยน้ำตาจริงๆมันแตกต่างกันตรงนี้นิดหนึ่งแต่รวมๆแล้วดีมากครับดีมากครับ
เอาแล้วงั้นเราจะมาตัดสินกันนะฮะกรรมการทั้งสามท่านคิดว่าคุณแอดเหมือนหรือไม่เหมือนครับ กดครับ สองเหมือนครับ เพราะฉะนั้นคุณแอนนะฮะคุณได้ขึ้นไปบนบัลลังก์ เรายังเหลือผู้แข่งขันอีกหนึ่งคนนะฮะที่ต้องทำทุกอย่างเพื่อแย่งชิงบัลลังก์นี้ให้จงได้ต้องติดตามในช่วงหน้าของ The Cover เหมือนขั้นเทพ
เธอไม่เคยบอกรักสักท
ชอบที่เช้าพูดีมากค่ะ มันเหมือนกับเป็นเครื่องเตือนสติ
The Cover เหมือนขั้นเทพ